สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง2เสือพาเที่ยวนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะพาไปกางเต็นท์กันที่ลาน Sun Moon นะครับผมที่อำเภอปากช่องนะครับ ลานเนี้ยขึ้นชื่อว่าเป็นลานที่เหมาะสำหรับ camper สายครอบครัวก็ว่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาไป รีวิวนะครับ พาไปดูการกางเต็นท์กันที่นี่นะครับผม จากคลิปนะครับในภาพเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอขับรถวนเข้าไปดูในลานก่อนนะครับ รอบๆลานเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะทำเป็นทางเดินรถแบบ one way นะครับ ก็คือ ให้เดินรถทางเดียวเลยนะครับ ไม่ได้มีการสวนกันนะครับผม ด้วยความใหญ่ของลานที่เนี่ยนะครับเขาเลยแบ่งเป็น2โซนนะครับก็คือโซน Sun และโซน Moon นะครับผม โดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวโซน Sun ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนโซน Moon เนี่ยเราก็จะมีบ้างประปรายนะครับก็จะเน้นเป็นโซน Sun ซะส่วนใหญ่นะครับโซน Sun เนี่ย จุดเด่นก็คือจะมี ของเล่นนะครับมี playground แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ มีสระว่ายน้ำของเด็กสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่ ซึ่งโซน Moon เนี่ยจะไม่มีสระว่ายน้ำนะครับ ยังไงก็ลองไปติดตามรับชมกันดูนะครับ
นี่โซนไหนเนี่ย
ไหน E อ่ะ E8 โอ้ยนี่เต็นท์เหมือนเราเลยสวยไหม เต็นท์มาเลยเราจะนอนเต็นท์ก็ต้องนอนเอาเต็นท์มากางเลย รู้สึกจะต้องเลี้ยวเข้าซอยนี้ ต้องเลี้ยวซอยนี้ ที่ทำไมเขาซอยยังไง ไปได้ปะ นี่ 7ล็อกเป็นล็อกไว้เลยนะครับเนี่ยครับ เราได้เป็น F7 กับ F8 ตรงนี้นะข้างล่างนะครับ นี่ก็จะเป็น F7 พื้นที่นะครับ
ครับเมื่อถึงจุดกลางนะครับ ก็ขออนุญาตไป set up แคมป์ของเรากันก่อนนะครับ
นี่อย่างงี้ก็ได้นี่นี่นี่บีบดู บีบมันหน่อยบีบลงไปแล้วก็ อย่างเงี้ย แล้วน้องทำอะไรอยู่ น้องทำอะไรอยู่ โอเค นี่ครับเรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ มาลานใหญ่ครับลานใหญ่เราก็เลยใช้เต็นท์ใหญ่มา หลังจากที่ไม่ได้กางมานานนะครับ เพราะช่วงที่ผ่านมาเราไปแบบ ขึ้นดอยขึ้นเขาก็เลยใช้เต็นท์ตัว Nature High เต็นท์กางไวนะเต็นท์อัตโนมัติมากาง จากข้อมูลที่รู้มาก่อนนะครับก็คือร่มไม้มันน้อยนะครับ ต้นไม้ยังไม่โตมากครับก็คือแดดจะร้อนหน่อยเราก็เลย สั่งเจ้า tarp ตัวนี้นะครับ tarp ของไฟชีทไทยนะครับผม ก็ขนาดประมาณ ผมสั่งตัดนะครับประมาณ4x6 ขนาด 4x6 มันก็จะ ช่วยกรองแสงนี่ครับตัวนี้โค้ดแบ็กนะครับเคลือบกันแดดนะครับเคลมว่ากันแสงได้ 100% เลยนะครับตัวนี้เรากางไม่ตึงเท่าไหร่ลมแล้วลมแรงด้วยครับวันนี้ ลมแรงมากเลย ดูลม เห็นไหมฮะ ก็ใช้ร่มเงาของตัว tarp เนี่ยครับกรองแสงอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวภายในเต็นท์เนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็ให้ดูเนี่ยครับภาพรวมนะครับ เต็นท์กับ tarp พอดีเลยนะ เต็นท์ของเราเนี่ยมันประมาณ3เมตร เมตรเศษๆนะเต็นท์อ่ะ3เมตรเศษ แล้วก็ยาวประมาณ5เมตร5เมตร20ได้ครับ แล้วก็เลยสั่งตัว4x 6เสาหลักเนี่ยมันจะอยู่ ติดกับหัวเต็นท์กับท้ายเต็นท์นิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยอันนิดนึงครับไม่เป็นไร นะ เสามันก็จะอยู่หน้าเต็นท์อย่างนี้ ค้ำ กลางอยู่เนี่ยอย่างนี้ ข้อเสียนะ เราใช้เสาสูงนะ2เมตร80
สรุปก็คือนะครับตัว tarp เนี่ยกางคุมตัวเต็นท์ได้ครอบคลุมหมดนะครับได้ร่มเงานะครับโอเคเลยนะครับทั้งความสูงของเสาแล้วก็ระยะคุมนะครับ
ของที่เราอยู่เนี่ยเราที่เราจองไว้ก็จะเป็นโซน F F7 นะครับ แล้วก็ F8 ของเพื่อนเราตรงนั้น สนามเดินป่าตรงนั้นนะครับ F8 ลานแต่ละล็อกเนี่ยกว้างเลยนะครับ กว้างมากเลย จริงๆเนี่ยกางได้ประมาณ3เต็นท์ใหญ่ๆเลยฮะล็อกหนึ่งเนี่ยอย่าง F7 อย่างผมเนี่ย ฟูรูมเนี่ยยังเหลือเลยนะครับ จะเป็น F6 ที่เขากาง F6 เขาก็เป็น เต็นท์เล็กเนาะ นี่ครับนี่คือระหว่าง F7 กับ F6 นะครับ กว้างเนี่ยผม กะระยะนะอย่าง F7 เนี่ยประมาณ10คูณ10 เมตรได้ จำไม่ผิดนะ ประมาณ10คูณ10 เมตร ที่เรากางเนี่ย F7 เนี่ยก็จะอยู่ ไม่ไกลจากสระน้ำนะครับนี่ฮะอันนี้สระน้ำ จะเดินไปให้ดูประมาณ10 กว่า 9ก็ถึง สระว่ายน้ำของเด็กเลยนะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าจะเดินจากลานของเราก็คือเดินข้ามสะพานตรงนี้ครับ ข้ามไปแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ครับ นี่เป็นสระว่ายน้ำของเด็ก ตอนแรกเนี่ย ผมตั้งใจว่าจะมากางลานนี้เลยนะตรงนี้น่าจะเป็น F
จุดล็อกนี้คือ F1 นะครับเป็นลานมหาชนเลยครับที่เราจะจองครับแต่ว่าจองไม่ทันก็คือมีคนจองไว้ก่อนแล้วนะครับคือผมว่าดูแล้วเนี่ยมันเต็มทุกอาทิตย์แหละครับผมเพราะว่าจุดเนี้ย คือล็อกนี้เนี่ยถ้ากางเต็นท์แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของลานนะครับหลายๆจุดเลยทีเดียวนะครับ
ใกล้ห้องน้ำด้วยแล้วก็ใกล้สระว่ายน้ำเด็กดูแลเด็กแล้วก็นี่ครับใกล้กับเพลกราวสวนเด็กเล่นนะครับตรงนี้ เจ้าของช่อง รีบเฮ้ยกระโดดเลยเหรอ ไกลๆ โอ้ ลึกไหม โอเค ที่นี่จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับมีร้านกาแฟอาหารนะครับ ก็จะจุด จากจุดที่เรากางตรงนี้นะครับเรา จะลองเดินไปให้ดูนะว่าไกลแค่ไหนจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นเลย นู้นเลยครับ เป็นอาคารอยู่ข้างบนนะครับ เราก็จะเดินตรงนี้ได้ เดิน ข้ามไปตรงนี้ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เดินเดินเดิน ถ้ามัน ร้อนมากเราก็สามารถไปนั่งจิบกาแฟ ตากแอร์ข้างบนคาเฟ่ได้ครับ นี่อยู่ข้างบนนี้ครับเด็กๆขึ้นไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถอีกที่หนึ่งนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็มีนี่ นี่ก็คือทางขึ้นไปบนลาน ขึ้นขึ้นขึ้นข้างบน อ๋อหนูทำตกแต่งดีเลยนะสวยนี่ลานมูลหญ้าก็ดูดีนะหญ้าดูเขียว หนานุ่มนะแล้วก็ต้นไม้เนี่ยเริ่มโตแล้ว ร่มเงาน่าจะเยอะขึ้น น่าจะเยอะกว่าลานซันนะครับ คาเฟ่สวยงาม ทางขึ้นคาเฟ่นะครับเดินบันไดขึ้นไป ตกแต่งสวยงามสไตล์ ครับอันนี้ก็จะเป็นมุมภาพที่ถ่ายจากคาเฟ่ลงมาที่ลาน มูลนะครับ นี่ครับจะไม่มีสระว่ายน้ำนะครับ แต่ลานส่วนใหญ่เนี่ยจะสวยเลยนะครับก็คือ หญ้าเขียวหญ้านุ่มเลยครับ แล้วก็ ร่มไม้จะเยอะกว่าลานซันนะครับลานก็เป็น ขั้นขั้นเหมือนกันนะครับขั้นขั้นบันไดนะครับอันนี้จะเป็นชั้นแรกชั้นที่สอง แล้วทับสีขาวชั้นที่สามนะครับข้างล่างแล้วก็น่าจะมี แถวริมสระน้ำอีกนะครับอันนี้ก็ไปได้อีกไกลเลยครับตรงนั้นตรงใกล้ๆคาเฟ่ก็มีกลางได้อีกตรงนี้ครับ ใกล้ทางเข้าเลยนะครับ สำหรับลานมูลเนี่ยเขาจะมีทางเดินเรียบๆนะครับนี่ครับ ทางเดินสีขาวเห็นไหมฮะ ก็คือ สามารถปั่นจักรยานได้เลยนะครับ หรือว่าใช้สกูตเตอร์วิ่งได้เลยนะครับแต่ว่ารถเนี่ยจะไม่สามารถเอาเข้ามาจอดลงของได้นะครับจะต้องจอดไว้ที่จอดนะครับแล้วก็ขนสัมภาระ ขึ้นมากลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุม นั่งเล่นหน้าคาเฟ่นะครับมีโซฟาให้นั่งแล้วก็จะเป็นจุดห้องน้ำ ห้องน้ำของคาเฟ่นะครับ นี่มุมหนึ่งของคาเฟ่นะครับ Sun Moon
สำหรับบนคาเฟ่นี้นะครับก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับกาแฟเบเกอรี่นะครับผมแล้วก็สามารถมานั่งรับลมตากแอร์กันได้เย็นๆที่นี่เลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ที่เรามาลงทะเบียนตอนเช้า นี่จะเป็นบาร์คาเฟ่นะ
ช่วงนี้ต้องเสียดายมากครับเพราะว่าไม่ได้กินกาแฟครับหมอให้งดนะครับก็เลยไม่ได้ชิมกาแฟที่นี่เลยนะครับ
กาแฟ เบเกอรี่
โอ้ my god อันนี้ไป ของเล่นอันนี้ก็ไม่เป็นเดียว อันนี้มันทางอันนี้
เอาอีกค่ะ หรือว่าแม่จะเทให้ใหม่
เดียว
หนูจะเอาของไปฟังนั่นน่ะ
เออไปชั่ว เพราะอย่างเงี้ยนั่งไม่สบาย
ทับกันอยาก
มันนั่งได้
เขามองว่าดุ
อันไหน
นั่งได้แป๊บเดียว
มันเมื่อยตูดเมื่อยหลัง
แต่นั่ง
เออ
แต่มันนั่งได้แต่ว่า
มันเสียวหลัง
ไม่สบาย
มันเหมาะกับการเอามาวางกระติก
พี่จ๋าขายคู่นั้นไปแล้วนะ ที่คู่เหรอ เออที่แกบอกว่านั่งแล้วเวียนหัว
สวัสดีครับก็ เช้าแล้วนะครับผมที่ลาน Sun and Moon นะครับ ตอนนี้เราอยู่ประมาณ 7 โมงครับ อากาศอยู่ที่ประมาณ 17 องศานะครับ ก็หนาวเลยแต่เมื่อคืน ไม่ได้เตรียมผ้าห่มไม่ได้เตรียมชุดกันหนาวอะไรกันมาเลยคิดว่าไม่เย็นมากไม่หนาวมากนะครับ ก็หนาวครับ เย็นเลยทีเดียวนะครับ นี่บรรยากาศตอนเช้าครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยงามนะครับ ครับผมที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือปากทางเข้าของลานซันนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวเข้ามานะครับเขาก็จะให้ วนเลี้ยวขวาวนขวาไปนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายทางเดินรถของลานเนี่ยจะเป็นวันเวย์นะครับ ก็คือเดินรถทางเดียวนะครับ แล้วก็อ้อมเพื่อที่ขับจะมาโผล่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลี้ยวเข้าไปเอาของลงบริเวณจุดที่เรากาง จุดที่เราล็อกไว้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นโซน D นะครับ ไล่ตั้งแต่ D1 เลยนะครับ โซน D นะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นโซน D1 D2 นะครับ ไล่จะไปครับ น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ D ถึง D10 นู่นเลยครับ ยาวไปถึงนู่น เนี่ย D ก็จะอยู่แถวซ้ายหมดเลยครับ เรียงหันหน้าก็จะแถว D นี่มุมจะสูงสุดเลยนะครับ D ก็จะใกล้ playground ที่เด็กๆเล่นเนี่ยนะครับ playground สามารถมองเล่นสามารถมองลูกเล่นได้นะครับ playground นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแยกเข้าไป ลานจุดลานที่เรากาง ล็อกต่างๆนะครับนี่ครับ อันนั้นก็คือ เต็นท์ของเรานะครับ ที่เรากางอยู่ F7 นะครับ F5 F6 อันนี้ F1 ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็น F โซน F เหมือนกันครับ F2 F3 F4 นะครับ จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เราไล่ไปดูทีละล็อกทีละล็อกนะครับดูว่า ล็อกไหนน่าสนใจ ล็อกไหนใกล้อะไรบ้างนะครับเผื่อ ท่านผู้ชมจะได้เป็นเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือก ล็อกกางเต็นท์นะครับ ล็อกไหนวิวสวยครับ สามารถดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยตอนแรกจะก่อน เราอยากเลือก กาง F1 ตรงนี้นะครับ ไอ้เต็นท์สีขาวกลางนี่ แต่ จองไม่ทันครับเนี่ยมันก็จะใกล้สระน้ำเลยครับ แล้วก็ ใกล้ห้องน้ำนะครับ ใกล้ห้องน้ำด้วย เดินไม่ไกลครับ แล้วก็ใกล้เพกาว ใกล้เพกาวด้วยครับ ลองเดินไปให้ดู รอบหนึ่งครับ โค้งนี้ D แล้วถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็น E ครับ เป็น E เดี๋ยวผมจะลอง ขึ้นแผนผังของลานไว้ให้นะครับ ช่วงบ่อน้ำตรงนู้นนะครับ จุดนี้ก็ดีนะจุดนี้ใกล้ห้องน้ำเลยครับ ใกล้ห้องน้ำแล้วก็ ใกล้กับเพกาวนะครับ กว้างด้วยเป็นส่วนตัวเลย E1 ตรงนี้จะเป็น E1 ครับ E1 โซนซันนี่จะมีเพกาวจุดนี้จุดเดียวนะครับ ก็ เด็กๆก็ชอบโซนมูนเนี่ยเขาจะมี เพกาวหลายหลายอย่างเลยครับให้เล่นก็คือมีทัมมารีนที่กระโดดกระโดดนะครับ แล้วก็พวกปีนป่ายนะครับอันนี้ก็คือสระว่ายน้ำของเด็กๆเด็กๆสามารถลงเล่นได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปซอยเส้นทางลานโซนต่างๆที่เรากางไว้นะครับ นี่ครับอันนี้โซน F โซน F ครับ อันนี้ก็จะเป็น F2 นะครับโซน F ต่างๆ F2 F3 F4 นะครับ โซนนี้พระอาทิตย์ก็จะขึ้นตรงนี้ครับ มุมนี้นะครับ ทิศตะวันออกนะครับนั่นก็แปลว่า นั้นทิศเหนือนะครับ นี่ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกนะครับจะเป็นทางเข้าของลานแล้วก็คาเฟ่อยู่มุมนู้นนะครับ อันนี้เต็นท์ของเรา เรากาง F7 นะครับ ส่วนที่เห็นเป็น ลานหินตรงนั้นก็จะเป็น car camp นะครับ เป็นโซน car camp ครับเป็นหินกรวดนะครับ โซน car camp ลองไปดูกันนะครับ ส่วน car camp ก็สามารถเอารถมาจอดได้นะครับแล้วก็เอาเต็นท์นะครับเอาเต็นท์มากางข้างรถได้เลยครับเนี่ยอย่างที่เห็นนี่เต็นท์โคดีแอก เนี่ยครับเอารถมาจอด F7 นะครับแล้วก็ สุดท้ายนี่จะเป็น F8 กับ F9 นะครับ F8 กับ F9 จะอยู่ชั้นเดียวกัน F7 กับ F6 ครับจะอยู่ชั้นเดียวกันเช่นเดียวกันครับ ส่วนที่จอดรถเราจอดด้านบนนู้นนะครับ ด้านบนนั้นนะครับ จอดรถ สามารถเอาขึ้นไปจอดได้นะครับ ก็ จะจอดตรงนี้ได้อีก นี่เป็นทางนะครับบริเวณใกล้ๆ F9 ครับถ้าใครกลาง F9 เนี่ยก็ ใกล้ที่จอดที่หนึ่งครับ แต่ตอนเอาของลงเราก็สามารถ มาจอดตรงนี้ได้นะครับบริเวณนี้แล้วเอาของลงได้ครับ ใกล้ๆนะครับไล่เดินดูให้ ดูแต่ละล็อกแต่ละมุมครับดูเผื่อท่าน ไหนสนใจก็เอาไปประกอบการพิจารณาการเลือกล็อกได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะพาไปดูห้องน้ำของที่นี่กันนะครับผม
นะครับ อันนี้ลานที่เรากางเต็นท์นะครับ เต็นท์เราอยู่ตรงนั้นนะครับผม เราก็จะมาดูห้องน้ำถ้าจากเต็นท์เราเดินลงมา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามสะพานมานี่ครับ ไม่ไกล แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ อันนี้ห้องน้ำชาย เป็นห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดของเราอะนะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินไปดูกัน อันนี้จะเป็นห้องน้ำชายเอาให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ก็จะมีเท่าที่เห็นนี่ก็จะมี ห้องอาบน้ำ4ห้องนะครับ อยู่ทางด้านขวา แล้วก็ห้องสุขาเป็น4ห้องเหมือนกันครับ อยู่ทางด้านซ้ายนี่ ห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้ครับ เป็นห้องอาบน้ำเดี่ยวๆเลยนะครับ มีฝักบัว ของเขาเนี่ยบอกว่าเป็นน้ำอุ่น กับน้ำเย็นนะครับ ก็คือนี่ครับ เป็นบิดซ้ายบิดขวา บิดซ้ายก็เป็นน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็บิดขวาสีน้ำเงินเนี่ยเป็นน้ำเย็นนะครับ เป็นระบบเหมือนโรงแรมเลยนะครับ น้ำแรงไหมก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคครับผม ห้องน้ำก็สะอาดครับ มันจะมีที่วางสบู่วางของนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มาดูห้องสุขาครับ ห้องสุขาก็ประมาณนี้ครับ เป็นห้องมีทิชชู่ให้ด้วยครับ เป็นห้องสุขา มีที่ฉีดก้นนะครับ แล้วก็ ถังขยะ ก็กระดาษทิชชู่ครับนะครับ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าให้3อ่างครับ กระจก นะครับ จากห้องน้ำมานะก็จะเป็น อ่างล้างจานนะครับ จานก็จะมี1 2 3 4อ่างนะครับ อ่างใหญ่เลยนะครับตรงนี้นะครับ น้ำแรงเหมือนเดิมครับ มีที่วางของกว้างขวางครับที่นี่ดีอย่างก็คือเขาให้ตักน้ำแข็งได้ตลอดเลยนะครับ ตักน้ำแข็งฟรีครับ บริการฟรีเลยก็ตักได้ตลอดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งห้องน้ำผู้หญิงนะครับ กันน่าจะเหมือนกับของผู้ชายครับผม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของลานนะครับผมก็จะมีค่าบริการนะครับค่ากลางครับผู้ใหญ่เนี่ย 450 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ เด็กต่ำกว่า 12 ขวบฟรีนะครับผม ตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปก็จะคิดราคาเท่าผู้ใหญ่นะครับผม ฟรีอาหารเช้านะครับ ฟรีน้ำแข็งตักเติมได้ตลอดวันเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ หากนำแอร์มาไม่เกิน 9,000 BTU นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่เพจนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ ของทางลานนะครับ sunmooncampsite.com นะครับผม การจองลานก็คือสามารถจองได้ที่ LINE Official ของทางลานได้เลยนะครับผม ส่วนอื่นๆก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ